สวัสดีครับ กลับมาพบกับคุณอาพาไปนะครับผมวันนี้ก็พามานั่งชวนคุยเล่นๆเกี่ยวกับเรื่องต้นทุนชีวิตนะครับผม เพื่อนๆคิดว่าต้นทุนชีวิตสำคัญกับเรามากขนาดไหนครับผม ก็มันก็เป็นเรื่องการถกเถียงกันในวงเพื่อนหรือว่าในวงสังคมในการทำวิจัยต่างๆนานาเหมือนกันนะครับว่าคนที่เกิดมาแล้วต้นทุนชีวิตดีกับคนที่เกิดมาแล้วต้นทุนชีวิตต่ำเนี่ยในการที่จะ พัฒนาตัวเองขึ้นมาเพื่อจะให้เป็นคนที่สำเร็จสำเร็จในที่นี้ก็คือว่ามีการงานที่ดีมีฐานะที่ดีขึ้นมีความสำเร็จที่คนแต่ละคนนั้นวางไว้นะครับผม ก็แล้วแต่บรรทัดฐานของแต่ละคนว่าจะวางไว้เท่าไหร่นะครับผมซึ่ง ส่วนตัวของผมเองนะผมมองว่าต้นทุนชีวิตสำคัญ เอาอย่างนี้แล้วกันเปรียบเทียบกันระหว่างต้นทุนชีวิตกับความพยายามของบุคคลนั้นๆนะครับผมส่วนตัวเลยผมให้ต้นทุนชีวิต ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ให้ความมุ่งมานะพยายามอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพราะว่า จากประสบการณ์ที่ได้รู้จักคนนะครับรู้จักเพื่อนรู้จักคนในสังคมที่ผ่านมานะครับผมมันก็มีทั้งสองแบบเลยครับว่าคนที่มีต้นทุนชีวิตดีนะครับผมแต่ว่าเขาก็ ไม่ได้ทำอะไรขึ้นมาเลยนะครับก็พอที่ เกิดประสบปัญหาขึ้นมาหมายถึงว่า อาจจะพ่อแม่ไม่อยู่แล้วหรือว่าญาติพี่น้องไม่อยู่แล้วหรือครอบครัวล้มละลายเขาเองก็ไม่มีทางไปนะครับหรือว่าก็อาจจะเป็นคนที่พ่อแม่ที่แบบว่าหาไว้ให้ลูกตลอดแล้วก็แต่ว่าลูกก็ไม่เอาอะไรเลยอย่างนั้นนะครับผมก็มันก็มันก็มีที่จะเป็นไปได้นะครับแต่คนที่มีต้นทุนชีวิตต่ำนะครับผมก็ เชื่อว่าก็มีทั้งสองแบบนะครับบางคนก็เกิดความ ท้อแท้ขึ้นมาโดยที่ไม่พยายามนะครับผมก็บอกว่าเออฉันก็ต้นทุนชีวิตเท่านี้ก็ทำเท่านี้ฉันจะทำเท่าไหร่ฉันมีต้นทุนชีวิตฉันก็ทำไม่ได้ฉันไม่มีเงินฉันไม่มีโอกาสอย่างเงี้ยครับผมแต่ผมมองว่านะครับผมก็ ต้นทุนชีวิตนะ จริงๆก็มันก็เป็นสิ่งที่ช่วย ให้คนคนนั้นนะครับผมก็สามารถที่จะก้าวขึ้นมาทำสิ่งต่างๆได้ดีเลยแหละนะครับผมก็ก็เลยให้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นความมุ่งมานะพยายามนะครับผมที่ไม่ให้ ห้าสิบ ห้าสิบ ก็คือ เอ่อต้องยอมรับนะครับว่าทุกวันนี้ก็คือเรื่อง เงินและก็ต้นทุนเนี่ยมันก็จำเป็นและสำคัญคนที่เกิดมาแบบเพียบพร้อมหรือพร้อมอยู่แล้วเขาก็สามารถที่จะต่อยอดนะครับผมต่อยอดทั้งทางด้านทุนหรือว่าต่อยอดทางด้านการที่เขาจะศึกษาเพิ่มเติมนะครับลงทุนอะไรมันก็โอกาสที่จะสำเร็จมันก็มีอีกสักห้าสิบแล้วแต่ผมก็มองว่าอย่างที่บอกแหละครับว่าให้ ห้าสิบห้าเลย นะครับก็จะไม่เป็นเกินเกินมานิดนึงอ่ะต้นทุนชีวิตดีมันก็ดีกว่าเพราะว่าการต้นทุนชีวิตดีก็ connection ก็ดีด้วยแต่ตรงนี้ก็คือมาให้กำลังใจสำหรับคนที่ต้นทุนชีวิตที่คิดว่าตัวเองต่ำนะครับผมก็มีตัวอย่างความสำเร็จอีกมากมายนะครับผมที่คนเหล่านั้นเขาก็ ศึกษาหาความรู้หรือว่ามุ่งมานะพยายามเพราะฉะนั้นเองเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือทัศนคติและสมองนะอันนี้ผมก็ไม่ได้มาเป็นไลฟ์โค้ชหรืออะไรแต่นี้ก็มาพูดให้ฟังอะไรก็ไม่มีผิดไม่มีถูกก็อยากจะมานั่งเล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นทัศติทัศนคติและก็ ความมุ่งพยายามเนี่ยก็จำเป็นและสำคัญเลยเพราะว่าหลายครั้งที่เราอดทนนะครับผมมีความอดทนแหละ อดทนต่อความยากลำบากแต่เราไม่มีทัศนคติแล้วก็สติปัญญาที่ จะพัฒนาเปลี่ยนแปลงนะครับผมก็อย่างที่เขาบอกว่าขยันสิบขยันผิดที่สิบปีก็ไม่รวยอย่างนั้นเหมือนกันครับผมก็คืออันนั้นก็เป็นคำเปรียบเทียบนะก็คือว่าผมก็มองว่าถ้าเผื่อ เรามองหาโอกาสและก้าวไปหาโอกาสนั้นๆนะครับผมก็เชื่อว่ามันจะสามารถที่จะทำได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นความรู้นะครับผมว่าก็สำคัญแล้วก็ถ้าเผื่อเราสนใจในเรื่องใดๆเราก็มุ่งมานะไปทางด้านนั้นโดยพัฒนาไปทางด้านนั้นซึ่งก็ไม่ได้บอกว่าคนที่เรียนต่ำหรือเรียนอะไรจะจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับผมก็เขาเหล่านั้นก็ประสบความสำเร็จแต่คุณ รู้ไหมครับว่าหลังจากที่คนเหล่านั้นที่เขาไม่ค่อยได้เรียนเนื่องจากทุนทรัพย์จำกัดอะไรเนี่ยหลังจากที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเขาก็ไม่ได้หยุดนะครับเขาก็ไขว่คว้าพยายามต่อนะครับผมเพื่อให้ชีวิตนั้นดีขึ้นนะครับผมวันนี้ก็เลยมาแลกเปลี่ยนทัศนคติกันนะครับว่าเพื่อนๆคิดว่าต้นทุนชีวิตกับความมุ่งมานะพยายามนะครับผมให้สัดส่วนเท่าไหร่นะครับผมถ้าใคร มีความเห็นที่แตกต่างอะไรมันก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับผมก็อยากจะรู้ความคิดเห็นของเพื่อนๆเหมือนกันนะครับผมก็ยังไงก็ถ้าคิดว่า ทัศนคติ ไม่ใช่สิ ต้นทุนชีวิตกับความมุ่งมานะพยายามคิดว่าเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ช่วยบอกในคอมเมนต์หน่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้คุยกันต่อในเรื่องอื่นๆนะครับผม ก็ยังไงฝากติดตามช่องคุณอาพาไปที่จะเอาเรื่องราวดีๆมานั่งคุยแบบนี้นะครับผมก็อยากรู้ทัศนคติอยากจะรู้แนวความคิดของเพื่อนๆเพื่อแลกเปลี่ยนกันเพื่อพัฒนาตัวเองต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ